สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมนัสนันท์ ฟ้าแก้ว ตำแหน่งครู โรงเรียนวัดดงโคกขาม ซึ่งตั้งอยู่หมู่ที่สอง ตำบลปลักแรด อำเภอบางระกำ จังหวัดพิษณุโลก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาพิษณุโลกเขตหนึ่งค่ะ โดยภารกิจของหน่วยงาน คือการจัดการเรียนการสอนในระดับชั้นอนุบาลปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก และพัฒนาผู้เรียนให้มีความรู้ มีคุณธรรม ทักษะชีวิต และสามารถอยู่ร่วมกันกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุขค่ะ ในหน่วยงานของเรามีคนพิการทำงานจำนวนหนึ่งคน ปฏิบัติหน้าที่ดูแลความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ ดูแลความปลอดภัยทั้งทรัพย์สินและบริเวณของโรงเรียน ตลอดจนสีข้าวให้กับชุมชน ซึ่งล้วนเป็นบทบาทสำคัญที่ส่งเสริมทั้งคุณภาพสิ่งแวดล้อมและความสัมพันธ์ระหว่างโรงเรียนกับชุมชน แนวทางการพัฒนาคนพิการ โดยโรงเรียนเปิดโอกาสให้คนพิการได้นำความรู้และทักษะที่มี เช่น การสีข้าว และการปลูกผักสวนครัว นำมาถ่ายทอดให้กับนักเรียน ในคาบเรียน ลดเวลาเรียน เพิ่มเวลารู้ ฐานการเรียนรู้เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ก่อนที่คนพิการจะเข้ามาทำงานในโรงเรียน ภาระหน้าที่หลายอย่างตกเป็นของครู โดยเฉพาะการดูแลและปรับปรุงภูมิทัศน์ของโรงเรียน ซึ่งที่ผ่านมาครูจะต้องแบ่งเวลาจากการสอนเพื่อมาทำงานเหล่านี้ ส่งผลให้เวลาในการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนลดลง แต่หลังจากที่รับคนพิการเข้ามาทำงาน ทุกอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เหมือนเป็นการคืนครูสู่ห้องเรียน ครูได้โฟกัสกับการสอนเต็มที่ และนักเรียนก็ได้รับความรู้อย่างครบถ้วน ที่สำคัญ โรงเรียนยังได้ประโยชน์จากคนพิการ โดยโรงเรียนมีความสะอาด เป็นระเบียบและน่าอยู่มากยิ่งขึ้น ซึ่งสิ่งเหล่านี้ล้วนส่งผลดีต่อบรรยากาศการเรียนรู้โดยรวมค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายพลวัฒน์คำเหล็ก เป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหว ทำงานอยู่ที่โรงเรียนวัดดงโคกขาม ตำแหน่งงานพนักงานทั่วไป ก่อนที่ผมจะมาทำงานที่นี่ ผมทำไร่ทำนา มีอาชีพที่ไม่มั่นคง และรายได้ไม่ค่อยดี หลังจากได้ทำงาน ชีวิตของผมก็ดีขึ้น มีเงินเก็บ มีเงินออมสร้างบ้านได้หนึ่งหลังจากบ้านไม้เป็นบ้านปูน ชีวิตของผมก็เปลี่ยนแปลงให้ดีขึ้น อย่างมาก การเข้าสังคมผมก็มีการมีงานทางวัดไปช่วยเหลือชุมชน งานศพงานเทศกาลต่างๆ ผมมีสุขภาพดีขึ้น และมีสุขภาพแข็งแรง ทานผักผลไม้ ที่มีประโยชน์ต่อร่างกาย ทำให้สุขภาพแข็งแรงครับ ผมได้ทำงานมีตำแหน่งงาน ตัดหญ้า และตกแต่งกิ่งไม้ บริเวณสวนหย่อม ทำหน้าที่ตัดกิ่งไม้ให้ร่มรื่นต่อโรงเรียนและดูแลโรงเรียน เปิดปิดประตูโรงเรียนเปิดไฟ และดูความเรียบร้อยให้โรงเรียน ผมสีข้าวให้กับชุมชนฟรี ได้เปลี่ยนได้ลำ ให้เป็ดไว้ให้เป็ดให้ไก่ และแบ่งขายให้ชาวบ้าน เปลี่ยนลำให้เงินเข้าโรงเรียน สุดท้ายนี้ผมขอขอบคุณบริษัท แอดวานไลท์เน็ตเวิร์กจำกัด ผมขอขอบคุณที่ให้พิการ คนพิการได้งานมีงานทำ ขอบคุณครับ